เราสามารถเรียงลำดับการเจาะรูของ SolidWorks CAM ได้ไหมครับ เรียงลำดับการเจาะอ๋อนี้อันนี้มาตัว CAM บ้างแล้วนะครับทำได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวให้พี่นัทอธิบายฟังดีกว่า
ครับ
เลยครับ
โอเคครับ ตัวเรียงลำดับนี้นั่นน่าจะเหมือนกับว่าเลือกเจาะรูไหนก่อน นะครับ
ครับผม
ปกติแล้ว SolidWorks CAM เราก็เข้ามาที่หน้า interface ของตัว SolidWorks CAM เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาที่ตัว นี่ครับ process ของเขาอันนี้ผม run process ไปแล้วนะครับสมมุตินะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ว่าเป็นงาน Center Drill นะครับ ก็เข้าไปตัว Edit Definition เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Optimize นะฮะ
แถบหลังสุด
ใช่ครับ Optimize แล้วก็มาเลือกเป็น
ของ
Grid
ครับผม
ตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาเลือกตัว Type ของเขาว่าเราจะเจาะรูตรงไหนก่อน
อ๋อ ก็คือมันจะมี
นะครับ
pattern ให้เราอยู่ 4-5 อันนี่แหละ
ใช่ครับใช่
ครับก็ลองเลือกดูว่าอยากได้แบบไหน
ใช่ครับนอกจากนั้นเราก็สามารถเลือกได้ว่าซ้ายบนนะครับ ขวาบน
เริ่มจากตรงนี้ไล่เรียงกลับไปอันนี้มันก็เปลี่ยนให้แล้ว
นะครับ ใช่ ใช่ครับเขาก็เปลี่ยนให้นะฮะ
อ๋อ
เราก็ต้องทำทั้งสองอันนะครับทั้ง
ครับ
center แล้วก็ drill ด้วยทั้ง center drill แล้วก็ drill ด้วย
แต่พวกนี้รู้สึกว่าจะไปปรับในเทคโนโลยี database ได้
ใช่ครับ
นะครับว่าให้มันเป็นแบบนี้ทุกๆครั้งที่เรา gen ออกมาเราจะได้ไม่ต้องมาปรับเอง
ถูกต้องครับพี่
ทำได้เหมือนกันอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
นี่ง่ายๆเองนะครับก็แนะนำตัว SolidWorks CAM นะครับเป็น 2.5 แกนที่ค่อนข้างครอบคลุมฟังก์ชันนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยมันมากับ
ครับ
SolidWorks
ใช่ครับ
Standard เลย
อืม
นะครับ Standard Pro Premium มีตัวนี้ใช้แน่นอนสามารถเอาไปสั่งเครื่อง
อืม
CNC ที่ทำงานลักษณะงานเป็น2แกนครึ่งได้อยู่แล้ว
ครับผม
ครอบคลุมทุกฟังก์ชันนะครับ